ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันเห็นขนตา ผู้ใดฝันว่าขนตาตนเองงอกงาม ทำนายว่าจะเป็นนิมิตมงคลสำหรับคนทุกคน ถ้าเป็นหญิงจะได้รับชื่อเสียงและการยกย่องไปในทางที่ดี แต่ถ้าเป็นชายจะทำกิจการเจริญยิ่งขึ้น แต่ถ้าฝันว่าขนตาร่วงหรือจับถอนหลุดออกมา ทายว่าจะโชคร้ายตรงกันข้ามกับที่ฝันว่าขนตางอกงามค่ะ เลขเสี่ยงโชค สามหก สามแปด หนึ่งสามหก หนึ่งสามแปด หกสามแปด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ